เวลาป่วยเป็นโรคมะเร็งนี่ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ วันนี้มาเล่าให้ฟังเรื่องค่าใช้จ่ายคร่าวๆสำหรับผู้ป่วยมะเร็งนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือค่ารักษาพยาบาลนะครับ ซึ่งค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเริ่มตั้งแต่การวินิจฉัย การรักษา การติดตามผล ถัดมาก็คือเรื่องที่มักจะเบิกไม่ได้ก็คือจะต้องจ่ายเงินเองก็คือค่าเดินทาง ค่าที่พักกรณีที่อยู่ต่างจังหวัด แล้วก็อยู่ห่างไกลจากโรงพยาบาลที่จะไปรักษานะครับ บางคนบ้านอยู่ไกลมากแล้วก็ต้องการมารักษากรุงเทพก็จะมีค่าเดินทาง ค่าที่พักส่วนนี้บวกกับค่าเสียเวลาในการเดินทางมาด้วยนะครับ ซึ่งท่านอาจจะต้องหยุดงาน ดังนั้นค่าเสียโอกาสการทำงานก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลาที่ท่านเสียไปท่านสามารถนำไปหาเงินได้นะครับ ถัดมาก็คืออุปกรณ์การแพทย์บางอย่าง เช่นบางคนเนี่ยมีถุงหน้าท้องก็จะมีค่าถุงหน้าท้องเป็นต้นนะครับ บางคนติดเตียงก็จะมีค่าผ้าอ้อม ค่าคนดูแล แล้วก็สุดท้ายที่สุดก็คือการเสียกำลังใจจากมะเร็งบางคนก็หมดอาลัยตายอยากนะครับ ซึ่งหมอก็อยากจะให้กำลังใจไว้ณที่นี้นะครับสำหรับผู้ป่วยที่หมดกำลังใจว่ามะเร็งยังมีโอกาสหายขาดได้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งมะเร็งระยะต้น มะเร็งระยะที่ 4 ที่แพร่กระจายไปแล้วในวงจำกัดก็ยังมีโอกาสรักษาหายขาดได้ในโรงพยาบาลที่มีทีมแพทย์และก็เครื่องมือที่พร้อมนะครับตะกี้กล่าวไปแล้วนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลนะครับ ซึ่งค่าวินิจฉัยที่แพงเนี่ยก็จะเป็นค่าเอ็กซเรย์นะครับแล้วก็ค่าตรวจชิ้นเนื้อ ซึ่งบางกรณีเนี่ยการตรวจชิ้นเนื้อก็จะมีการย้อมพิเศษด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการย้อมยีนผิดปกติ หรือว่าเป็นการย้อมพิเศษเพื่อวินิจฉัยว่ามะเร็งเนี่ยเป็นชนิดใด ซึ่งบางครั้งตรงนี้ก็จะเบิกไม่ได้นะครับ ค่าใช้จ่ายก็มีตั้งแต่หลักพันจนกระทั่งถึงหลักแสนก็มีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่อยากที่จะตรวจยีนบางตัวนะครับ เช่น Oncotype DX เพื่อดูว่าจะต้องให้ยาเคมีหรือว่าให้การรักษาด้วยการให้ยาต้านฮอร์โมนอย่างเดียวอย่างนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายสูง หรือในบางกรณีที่เราต้องการที่จะรักษาด้วยยามุ่งเป้าก็จะมีการส่งตรวจยีน panel นะครับซึ่งก็จะต้องส่งไปต่างประเทศค่าใช้จ่ายก็เกินแสนนะครับซึ่งมักจะเบิกไม่ได้ ส่วนค่ารักษาพยาบาลเนี่ยก็มีทั้งค่าผ่าตัดนะครับค่าฉายรังสีแล้วก็ค่าให้ยาเคมีบำบัดซึ่งเดี๋ยวจะได้กล่าวต่อไปนะครับตารางนี้เนี่ยก็จะยกตัวอย่างค่าฉายรังสีให้ดูนะครับก็จะพบว่าค่าฉายรังสีเนี่ยในโรงพยาบาลรัฐบาลก็จะอยู่ระหว่าง 50,000 จนถึง 250,000 บาทนะครับถ้าเป็นคลินิกพิเศษก็อาจจะบวกมากกว่านั้นอีกประมาณสัก 50,000 ถึง 100,000 บาท ในขณะที่โรงพยาบาลเอกชนก็จะคูณ 2 ถึงคูณ 3 นะครับขึ้นอยู่กับว่าโรงพยาบาลนั้นเนี่ย VIP ขนาดไหน แล้วก็สิ่งที่แพงที่สุดของค่าฉายรังสีก็คือค่าฉายรังสีโปรตอนนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายจะเริ่มต้นที่อยู่ประมาณ 300,000 บาท แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1.7 ล้านบาทนะครับสำหรับค่าฉายอนุภาคโปรตอนยาเคมีบำบัดเป็นยาที่รักษามะเร็งมานานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ค่ายาเคมีบำบัดก็มักจะไม่แพง ในโรงพยาบาลรัฐบาลก็จะอยู่ระหว่างประมาณ 5,000 นะครับ จนถึงประมาณสัก 20,000 ถึง 30,000 บาท ก็แล้วแต่ยาบางตัว ยาส่วนใหญ่ก็จะเบิกได้ตามสิทธิข้าราชการบัตรทองและประกันสังคมนะครับ จะมียาบางตัวที่เป็นยาเคมีบำบัดที่จะเบิกไม่ได้บางตัวเท่านั้น ส่วนยามุ่งเป้า ยามุ่งเป้าก็เป็นยาที่ออกมาประมาณ 10-15 ปีที่ผ่านมา ส่วนใหญ่ยามุ่งเป้าเนี่ยมักจะเบิกไม่ได้นะครับ มียามุ่งเป้าบางตัวเช่นยามุ่งเป้าในมะเร็งเต้านมที่ชื่อว่า Trastuzumab ซึ่งก็จะสามารถเบิกได้ในผู้ป่วยบัตรทองถ้าตรงกับข้อบ่งชี้ที่สปสช.เนี่ยอนุมัติให้เบิกนะครับ ยามุ่งเป้าสำหรับมะเร็งปอดก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า first generation หรือว่ารุ่นที่ 1 ซึ่งราคาต่อเดือนก็มักจะไม่แพงก็จะเบิกได้ในผู้ป่วยมะเร็งปอด ที่จำเป็นที่จะต้องใช้ยามุ่งเป้าสำหรับยามุ่งเป้า generation ที่ 3สำหรับมะเร็งปอดนะครับหรือว่ามะเร็งเต้านมที่จะต้องใช้ยามุ่งเป้ากลุ่มอื่นๆหรือว่ายาต้านฮอร์โมนชนิดใหม่ๆเนี่ยค่าใช้จ่ายก็เริ่มตั้งแต่เดือนละประมาณ 30,000 นะครับจนถึง 70,000 บาทในโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับถ้าเป็นเอกชนก็ประมาณคูณ2หรือคูณ3นั่นคือค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะครับยาที่แพงที่สุดในปัจจุบันตอนนี้ก็คือยาภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ100,000 ถึง 200,000 บาทต่อเดือนนะครับก็จะใช้ยาภูมิคุ้มกันบำบัดได้ในบางโรคเท่านั้นเองเช่นมะเร็งศีรษะและลำคอนะครับมะเร็งปอดมะเร็งเต้านมมะเร็งไตมะเร็งผิวหนังชนิดเมลาโนมาเป็นต้นนะครับรายละเอียดสำหรับยาภูมิบำบัดอื่นๆก็สามารถปรึกษาคุณหมออายุรศาสตร์มะเร็งวิทยาได้นะครับจะเห็นว่าค่าใช้จ่ายต่างๆในการรักษามะเร็งเนี่ยไม่ถูกเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเองดังนั้นวิธีการป้องกันการเกิดมะเร็งที่ดีที่สุดนะครับก็คือการเลี่ยงความเสี่ยงเช่นสูบบุหรี่ดื่มเหล้าพฤติกรรมทางเพศที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสบางตัวนะครับท่านสามารถไปดูคลิปเก่าๆของหมอได้เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันมะเร็งหรือการค้นหามะเร็งเพื่อให้เจอมะเร็งระยะต้นซึ่งเราเรียกภาษาทางการแพทย์ว่าเป็นการคัดกรองมะเร็งนะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ท่านคัดกรองมะเร็งก็จะพบมะเร็งระยะต้นซึ่งค่ารักษาพยาบาลก็มักจะประหยัดกว่ามะเร็งที่อยู่ในระยะปลายมะเร็งที่มีค่าใช้จ่ายสูงสุดก็คือมะเร็งระยะแพร่กระจายนะครับเพราะฉะนั้นรักษา